สวัสดีครับ FC YouTube ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณแม่ที่ติดตามในแฟนเพจเนาะของแม่บ้าอนิเมะ <laughs> บันทึกรักถึงโลกนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยตัวไคอ่ะก็มีกำหนดคลอดนะครับในวันที่ 28 กุมภานี้ ก็เตรียมของไว้สำหรับไปคลอดลูกเรียบร้อยละ แต่ว่าวันนี้เราก็มาจัดกระเป๋าใหม่อีกรอบนึง อันนี้ก็จะเป็นของที่เอาไปในวันคลอดเนาะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเอกสารแล้วก็สมุดครับ สมุดชมพูที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับลูกเราเนาะว่าตอนนี้เราอะไรยังไง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแชมพูสบู่แมสเสื้อผ้าแม่ แล้วก็ของใช้ของแม่ก็จะมีผ้าอนามัยแบบห่วงสำหรับที่หลังจากคลอดเนาะก็จะมีพวกน้ำคาวปลาอะไรพวกนี้ แล้วก็ตอนไปคลอดก็อาจจะมีแบบอะไรนะน้ำคร่ำแตกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เผื่อฉุกเฉินไว้ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ในส่วนของตะกร้าลูกก็จะเป็นของใช้ที่เราจะไปใช้หลังจากที่คลอดเนาะแล้วก็เตรียมไว้ก็จะมีพวกเสื้อผ้าของลูกเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้น่าจะไปคลอดที่โรงพยาบาลก็อาจจะวันสองวัน แต่ว่าเตรียมไว้แบบว่าเผื่อเป็นอาทิตย์ <laughs> ก็แล้วแต่คุณหมอเขาว่าคุณหมอเขาจะให้ใส่แบบไหนได้ นี่ ส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นสายบ้าการ์ตูนสายคอสเพลย์ <laughs> ก็จับลูกแต่งเป็น อันนี้เป็นชุดลูฟี่ชุดเอสแล้วก็ชุดของอาจารย์ทาคาชิ แล้วก็หน้าเหมือนปิกาจู แล้วก็ลูกเกิดปีเสือก็เลยเอาอันนี้ แล้วก็เป็นสจวตแล้วก็แว่นของอาจารย์โกโจ มีชุดดำเอาไว้แต่งคอสอาจารย์โกโจ แล้วก็นานาแว่นหลายๆชนิด แล้วก็คอสแล้วก็ต้องมีหมวก เป็นหมวกคอสเพลย์อันนี้ก็จะเป็นหมวกผมหยิก นุ่มมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวกเอาไว้คอสอาจารย์โกโจ แล้วก็ทาคาชิได้ เป็นผม อันนี้ก็ในกรณีลูกสาวก็จะเป็นหมวกแล้วก็เป็นทรงผม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย หน้าท้องแม่ใหญ่มากก็เลยดูไม่ออก แล้วก็นอกจากชุดพวกนี้นะครับ ก็จะมีชุดที่เพื่อนของคุณพ่อเขาซื้อมาให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้เผื่อในกรณีที่คุณหมอเขาให้ใส่แบบผูกเนาะ ก็จะได้ใส่เป็นตัวนี้น่ารักแล้วก็นุ่มมาก แล้วก็มีพวกถุงเท้า นี่ แล้วก็รองเท้า เอ้ย ไม่ใช่รองเท้า ถุงมือ แล้วก็ที่คลุม นี่ที่ห่อตัว แบบนุ่มมาก อันนี้แม่ได้มาในราคาแค่ 29 บาทเท่านั้น <laughs> เพราะว่าใช้ส่วนลดของ Lazada นี่ ก็จะมีผ้าห่อตัว2แบบ แล้วก็จะมีหมอนข้าง อันนี้ก็กะว่าจะเอาไว้ให้นม แล้วก็เอาไว้กอดเอง แล้วก็ผ้าห่ม เอ้ยไม่ใช่ ผ้าขนหนู ก็ประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นหน้ากาก เอาไว้เผื่อให้ลูกใส่ <laughs> ไม่น่าจะใส่ได้อะ จังหวะเนี้ย น่าจะยังเล็กอยู่ อันนี้ก็เป็นพวกผ้าสำหรับเช็ดปากอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ผ้ากันฉี่ ก็จะซึมซับเวลาลูกฉี่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเป้สะพาย เอาไว้สำหรับเวลาอุ้มเขากลับบ้าน อุ้มเขาไปหาหมอ อันนี้ก็เครื่องประดับหูแมว คงจะยังไม่ได้ใส่หรอก แต่ก็พกไปเผื่อ แล้วก็มาในส่วนของตะกร้าเตรียมคลอด เราก็จะมี แพมเพิร์สใช่ไหมเอ่ย <laughs> เรียกไม่ค่อยถูก นั่นแหละผ้าอ้อมอะสำเร็จรูป อันนี้ก็ได้จากการลงทะเบียนเนาะสินค้าทดลอง เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าลูกของเราเนี่ยจะใช้ตัวไหนได้ จะแพ้อะไร เราก็เลยขอสินค้าทดลองมา เพื่อทดลองเราก็จะได้เป็นยี่ห้อนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสินค้าทดลอง แล้วก็ของในนี้ก็จะมี แชมพู เป็นแชมพูและสบู่ในตัว แล้วก็ จะมีน้ำยาล้างจาน เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ น้ำยาล้างขวดนมสำหรับเด็กโดยเฉพาะ แล้วก็น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มสำหรับเด็กโดยเฉพาะ อันนี้ที่มันแฟบๆ เพราะว่าอันนี้แม่ได้แป่งไว้แล้วใส่ขวด เพื่อที่เวลาพ่อเขายกไปเขาจะได้ไม่หนักเกินไปเนาะ มันจะได้ไม่เกินความจำเป็นเกินไป แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวซิลิโคนสำหรับไว้อาบน้ำน้อง อาบน้ำสระผมนุ่มๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเช็ดชู่เปียก ขวดนม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าอ้อม ผ้าอ้อมทั้งหมด 3 แพ็ค 3 โหล แล้วก็จะมีถุงให้นม และอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับล้างขวดนม ด้านนี้ก็จะเป็นครบเซตเลย มีทั้งที่วัดอุณหภูมิ แปรงหวีผม กรรไกรตัดเล็บ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ปั๊มนม ก็ประมาณนี้สำหรับของที่เตรียมไปคลอดนะคะ แล้วก็ของลูกหลังคลอดก็ใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย เราก็จะมาดูของลูกหลังคลอดกัน หลังจากที่กลับบ้านมาก็ <laughs> เยอะแยะ อันนี้ก็เป็นหมวกลูฟี่ หมวกของเอส เอาไว้แบบว่าเวลาที่ไปหาหมอใช่ไหม เราก็จะให้ลูกใส่หมวกนี้แล้วก็คอยที่จะดูว่าพวกป้องกันโควิดอะ หน้ากาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บแบบอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นที่แปรงฟันลูก เป็นซิลิโคน พวกหมดยาอะไรก็อยู่นี่ ก็จะเป็นประหลอดที่ดูดเสมหะอะไรพวกนี้ ที่ป้อนยา แล้วก็เจลลดไข้ แล้วก็กระเป๋าน้ำร้อน ประมาณนี้ อันนี้ก็ไว้สำหรับลูกอาบน้ำ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อาบน้ำลูก เวลาอาบน้ำก็จะมีเสียงกุ้งกิ้ง แล้วก็มีเป็ดให้ลูกเล่น อันนี้ก็ได้แถมมา อันนี้ก็จะเป็นตัวกัดแล้วก็จุกหลอก อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าที่เอาไว้เดี๋ยวไว้ใส่ของลูก แล้วก็พวกผ้า อันนี้ก็เป็นผ้ารองฉี่เหมือนกัน ผ้าห่ม แล้วชั้นนี้ก็เป็นพวกของสต็อก ก็จะมีพวกนม อันนี้ก็ได้มาฟรี อันนี้ก็จะเป็นสนับเอาไว้เวลาลูกคลาน พวกขวดนม แล้วก็เช็ดชู่เปียก ของสต็อกไว้นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ค่อนข้างจะเปิดยากนิดนึง เพราะอัดแน่นไว้ ก็จะเป็นเบาะที่สำหรับอาบน้ำ แล้วก็พวกเสื้อผ้าลูกที่เหลือ ก็ประมาณนี้แหละครับ ของที่เตรียมไปคลอด แล้วก็เตรียมไว้ให้ลูก แล้วก็มีตรงจุดนั้นอีกจุดหนึ่ง โอเค ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไว้ลูกคลอดก็เจอกันนะ บาย